น้องเป็นเด็กพิเศษต้องเป็นเซียนโอวนรอบเสา อ้ามถามก่อนก็ได้ค่ะมีอะไรบ้างคะ
อืม
อันนี้คืออะไรคะ
อืม
โปรอะไรคะ
หัว
โพโพลิส
หัว
มาแวงอันนี้อะไรคะ
กา
พูดเลย
กาไทย
นี่นี่นี่
กาปีแปง
กำกิกเพียงอันนี้ล่ะคะ
หงไทย
ของไทยมีกี่สูตรสามสูตรใช่ไหมอันนี้สีเขียวนี่สูตรอะไรคะสูตรพิมเสนนะมีอะไรอีก
เออ อืม เหรียญ
อันนี้ก็เป็นพวกวิตามินทั่วไปนะนมเม็ดไอเอ้ยอ่ะไปทางนั้นก็ได้ยิ้มยิ้มยิ้มมาร้านใหม่เลยลูก มาร้านใหม่อ่ะทางนี้ทางนี้ไงมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างคะ
สวัสดีครับ
แซมบัก
พิมพ์เตียนพิมพ์เตียนไว้
พิมเสนไอซ์
กระทะน้ำเก๋า
และน้ำขาว
พิมพ์เตียนน้ำ
พิมเสนน้ำ
เตียนน้ำ
พิมเสนน้ำ
พิมพ์เตียนน้ำ
พิมเสนน้ำ
กาเป๊ก
วาเป็กซ์ ดอกอะไรคะ
วอ
ดอกไม้ขาว
กลางลง
กวางรุ้ง
พิมพ์เตียว
เพียงซีอิ๊วสูตรหนึ่งเซียงซีอิ๊วสูตรสองค่ะ
พิมพ์เตียว ถ้วยทอง
ถ้วยทอง
มองตา มองตาลิงตีลูกคอ
ยาหมองตราลิงถือลูกท้ออันนี้
ลาเขียว
ยาเขียวแม่อะไรนะ
แม่มัน
แม่มะลิอันนี้
ผมตาเวน
สมทวินอ่า <laughs> อ่าดูเอาไหน ได้เบิร์ด <laughs> เป็นเป็น เอฟ ซี เป็นอะไรนะแฟนพันธุ์แท้อันนี้อะไรบ้างครับ อันนี้เหรอคะ
เปอร์เมนเปล
Peppermint Field
ลงเคยเขียน
อันนี้ยี่ห้อใหม่ Frosty ลูก Frosty อันนี้ยี่ห้อ Frosty อันนี้ล่ะคะ อันนี้
พาเทล
Pastel เก่งมากเลยอ้าวตัดสินใจได้หรือยังทางโน้นน่าจะไม่มีแล้ว ทางโน้นน่าจะไม่มีแล้ว อ๋อมียาอุทัยไหมคะ อุทัยทิพย์ ว้ายอุทัยทิพย์ไม่มีหายากแล้วตอนนี้มันจะเป็นหมอมีแทน อ่าแล้วก็เดี๋ยวนะ ผงวิเศษ โอเคเอาผงวิเศษสี่ซองค่ะ ผงวิเศษสี่ซองอ้าวได้ยัง ได้หรือยังอุ๊ยทางนี้ลูกทางนู้นทางนี้มาดูดิ
พิมพ์เตียนนะ
อันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไรคะ
ยาเขียว
ยาเขียว
แม่มาลี เขียว หาน้ำมัน
หนุมาน
เตียนน้ำ
พิมเสนน้ำพิมเสนน้ำ
เตียนน้ำ
แม่มะลิ
แม่มา แม่มาลี
อันนี้แม่มะลิค่ะ
แม่มาลี
อันนี้ล่ะ
แม่มาลี
อ๋ออันนี้แม่มะลิแม่มะลิ
ผมตาเวน
สมทวิน อันนี้ค่ะ
ฐานน้ำมัน
หนุมาน
วิก
วิกวิก
วิปารับ
วิกสวาปุรับ
วิปารับ ผมตาเวน ตาเขียว
แม่กุหลาบ
กุหลาบ
อันนี้แม่มะลิลูกอ่ะอันนี้ล่ะคะ
ทางบัก
แซมบักข้างล่างสิ อันนี้รู้ไหม
อ่า
อันนี้รู้ไหม
มัน
นกอะไรคะ
เอ็นที
นกอินทรี
ลาเหลือง
ยาเหลือง
เพลงตีเอว
เสียงผีอิ้ว
เพลงเตียว
เสียงผีอิ้ว
กังลง
กวางรุ้ง
ตาเป็ก
วาเป็ก
กระบองตาถึงถึงระบอ
อืม
ถ้วยทองถ้วยทอง คุณเปียม
อืม
หอยเหม็น บาไทยแค่ปาม ถ้วยทอง กัน
อันนี้คือสำเภาทองลูกสำเภาทองอ่ะ อันนี้ก็สำเภาทองแต่เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะอันนี้ก็สำเภาทองนะอันนี้เป็นยาหม่องขาวโอเคไหม
อืม
อ่ะได้ยังอ่ะไป ตกลงใจยังตกลงใจแล้วอ่ะไป ตกลงใจแล้วคุณแม่ซื้อผงวิเศษให้ไป นั่น ดีใจไหมแม่พามา
อืม
ร้านใหม่เอี่ยมเลยอ่ะเช็ดเหงื่อหน่อยครับ
อืม
จ๋อม เจมส์ เภสัชอืมจ๋อม เจมส์ เภสัชเห็นใบเห็นอะไรนะ เห็นใบใบรับยาใบสั่งยาแล้วโอ้โหเราก้าวมาสู่คนรุ่นใหม่รู้เลยนะ <laughs> รู้เลย
เก้าสิบแปดบาทนะคะของพิเศษตอนนี้สิบ
อ่า ค่ะโอเคจ่ายเองได้ไหมคะแบงค์สีแดงได้ไหมมีตังค์ไหมคะ
อืม
คนนี้มีฐานะอยู่นะนั่น นั่น <laughs> เขาชอบร้านของถูกโน่นนะคะร้านแต้ว
เมจิกน้ำมัน
ซื้อเมจิกสีน้ำเงินโอ้อ่ะ เย้ขอบคุณยังครับ
นะ
ขอบคุณครับไปกันนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ